อืม เสียงก็เลิศนะจ๊ะเนี่ย
ฮัลโหลไบร์ท
ฮัลโหลว่าไงแพท
เสาร์อาทิตย์นี้แกว่างปะวะ
ว่าง
ฉันว่าจะไปหาแกที่พิโลกว่ะ
อารมณ์ไหนแล้วเนี่ยแกอะ
อืม เอานะเดี๋ยวฉันไปหาละกัน
แพทแพท แพท เฮ้ยแพททางนี้ เป็นไงบ้างวะแกคิดถึงแทบแย่เลย
อืม อืม
ไหนบอกจะไม่เศร้าแล้วไง
เขาไม่ได้เศร้าเขาดีใจต่างหาก
จ้า งั้นฉันรับรองเลยนะว่าทริปเนี้ยพิษณุโลกจะไม่ทำให้แกผิดหวังแน่นอน
จริงเหรอ
จริงดิไปไป นี่นะแก ฉันได้น้ำหอมมาใหม่อะหอมเลิศเวอร์เลยอะฉันว่าจะให้แกสักขวด
รถเป็นไรวะแก
รถเสียวะแก ดันมาเกเรอะไรวันนี้ก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวฉันโทรตามหาช่างก่อนนะ
เออเออ
ฮัลโหลค่ะช่างซ่อมรถหรือเปล่าคะ พอดีรถเสียอยู่หน้าวัดใหญ่อะค่ะ ค่ะค่ะค่ะยังไงรีบมานะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงอะแก
อีกนานเลยอะดิอีกพักหนึ่งอะ เอางี้ไปหาอะไรกินก่อนปะ
กินอะไรอะ
เออก๋วยเตี๋ยวให้ขาไหม แบบว่าแซ่บเวอร์อะแก
แล้วไปไงอะ
เดินสิยาสภาพนี้
ปะ
ปะ
ไม่เงียบเกินไป ไม่วุ่นวายจนเกินไป ถึงว่า ทำไมแกถึงไม่อยากไปอยู่กรุงเทพ
ที่นี่นะแก เรียกได้ว่ามีทั้งความสงบ แล้วก็ความสนุก ลงตัวเลยแหละแก
อืม
ว่าแต่ว่า แกจะให้ฉันพาเที่ยวแบบไหนล่ะ แบบสนุก
หึ เอาสองแบบเลย
อืมได้ เดี๋ยวฉันจัดให้
ความสงบ นอกจากจะทำให้เรามีสมาธิแล้ว ยังช่วยทำให้เรามีความสุขใจ มีสติไว้ใช้แก้ไขปัญหาในชีวิตต่อไป
นานๆทีจะได้มาทำบุญไหว้พระ สบายใจดีเหมือนกันนะแก
ฉันก็ว่างั้นแหละ แต่ตอนเนี้ยฉันเริ่มร้อนแล้วอะดิ เดี๋ยวฉันว่าฉันพาแกไปอีกที่หนึ่งบรรยากาศดีเหมือนกันอยู่ในเมืองด้วย
แหล่งความรู้ที่อยู่ใจกลางเมือง จากบรรพบุรุษที่ทรงคุณค่า ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ในบรรยากาศที่ร่มรื่น เพื่อบอกต่อความเป็นมาของชาวจังหวัดพิษณุโลก
ทำไมฉันไม่เคยมาที่นี่เลยอะ
แหมยายคุณหนูอย่างแกสนใจเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอยะ
แกก็พูดเกินไป
แกแป๊บนึงบอสว่ะ ฮัลโหลค่ะบอสว่าไงคะ ประชุมด่วนเลยเหรอคะ โอ้ค่ะบอสแต่วันนี้เป็นวันหยุดของหนูนะคะ ค่ะค่ะโอเคค่ะค่ะค่ะจะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะแกฉันต้องรีบไปว่ะไม่งั้นบอสหักเงินเดือนฉันแน่เลยอะ
แล้วฉันอะ
เอางี้ไหมข้างหน้าเนี้ยมีสวนนกอะเดี๋ยวแกไปเดินเล่นรอฉันก่อนได้ปะ
เออ
เออโอเค
รีบมานะ
เออ ถึงรถแล้วค่ะบอส กำลังไปแล้วค่ะอยู่บนรถแล้วค่ะ
สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อยู่ที่การกระทำของแต่ละคน ว่าจะสร้างความดีหรือก่อกรรมชั่ว และนี่คืองานประติมากรรม ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้เราทำความดี และผมก็โชคดีที่ได้เกิดบ้านนี้เมืองนี้ อยู่ใกล้หลวงพ่อใหญ่ของเรา พระพุทธรูปที่งดงามคู่เมืองสองแคว ครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ที่มาเยี่ยมชมโรงหล่อพระของเรา ก็ตาม อัธยาศัยเลยนะครับ ถ่ายพงถ่ายภาพได้ตามสบายเลยนะครับ มีอะไรข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ว่าไงแก
เฮ้ยแพทฉันไปหาแกไม่ได้แล้วว่ะ
อ้าวทำไมมาไม่ได้แล้วอ่ะ
กว่าจะเสร็จก็คงค่ำมาแกไว้เจอกันในบาซ่าแล้วกันนะไปแล้ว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 
บาย บาย บาย
โทษครับเอ่อมีอะไรช่วยหรือเปล่า
อ๋อ รูปปั้นที่ผ้าคลุมไว้นี่รูปอะไรเหรอคะ
อืมมันก็เป็นงานปั้นธรรมดาธรรมดานี่เลยครับ ถ้าสนใจ เกี่ยวกับงานปั้นเดี๋ยวผมพาเดินไปดูทางอื่นดีกว่า
ได้ค่ะ
ครับ ครับ เขาเอาไว้จำหน่ายแต่ผมที่ว่าว่ารูปปั้น
มึงดูบอลมั้ยไม่ได้ดูเลยวะ มึงไงตี โอ้ย นี่มันน้องแพทนี่หว่า ดาวคนหน้าเลยนะเว้ย
จริงเหรอวะ นึกว่าดาวบ้านดอน
กลุ้ม ใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนละจนแม่น่าละมนจึงไม่ได้มอง
ไอ้นี่ก็ตลกไม่ดูเวลาเวลา
พอละครับ
เอ็งชอบน้องเขาจริงเหรอวะ
เปล่า น่ารักดี อ้าวแพทยังไม่กลับเหรอเนี่ย
อ๋อค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะปิดแล้วนะ หรือว่าจะนอนนี่เลย
ว่า คือแพทนัดกับเพื่อนไว้อะค่ะแต่ว่าเขาติดงานแพทก็เลยไม่รู้จะไปไหน แต่ว่านัดกันแล้วเดี๋ยวแพทนั่งแท็กซี่ไปหาเพื่อนที่ไหนบาซ่า
อืม อืมเอางี้ไหมล่ะเดี๋ยว พี่เป็นไกด์ นำเที่ยววันนี้เอง
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ
อืมไม่เป็นไรหรอกไป
งั้นเอาอย่างนี้เย็นนี้เดี๋ยวแพทเลี้ยงข้าวพี่ตีมื้อหนึ่งเพื่อเป็นการขอบคุณ
โอเค
วันแจ่มใส ฟ้าเปิดใจให้เราครั้งใหม่ วันสดใส มีแต่เราเพียงสอง คิดจะหยุดเวลา หากฉันทำได้ สิ่งที่ขอ ให้เธอหมดหัวใจ แม้ห่างไกล จะส่งใจไปให้ทุกที่ และจำไว้ มีแต่เราเสมอ คิดจะหยุดเวลา หากฉันทำได้ สิ่งที่ขอ ให้เธอหมดหัวใจ ให้เธอหมดหัวใจ โอ้โห
พี่ตีคะ
ครับ
ดูพี่ตีมีความสุขกับชีวิตจังเลยนะคะ
ก็มีสุขบ้างทุกข์บ้างอะครับ มันก็เป็นธรรมดาของชีวิต อยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงอะ
อืม แล้วถ้า พี่ตีมีความทุกข์ พี่ตีจะทำยังไงอะคะ
พี่ก็คิดง่ายๆว่าคนที่เขามีความสุขเนี่ย เขาก็ต้องผ่านความทุกข์มาก่อน และความสุขเนี่ยก็คงอยู่กับเราได้ไม่แน่นอน แค่แวะมาพักผ่อนแล้วก็จากไป แล้วแพทล่ะ
แพทหนีความวุ่นวายจากเมืองใหญ่มาค่ะ เบื่อเซ็ง หาคนจริงใจกับเรายาก
แล้วทำไมเลือกมาที่พิษณุโลกอะครับ
ก็ ที่นี่เป็นที่ที่แพทเคยใช้ชีวิตอยู่ค่ะ และแพทก็รู้สึกว่า พิษณุโลกเหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของแพท
แล้วแพทเคยอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เลยไหม
แกไม่คิดจะแนะนำให้ฉันรู้จักบ้าง
เออ นี่พี่ตีอยู่โรงหล่อพระ พี่ตีคะ นี่ไบร์ทเพื่อนแพทค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ตรี โรงหล่อ ไวไฟนี่ยแกเนี่ย
ไวไฟอะไรแก ฉันไม่รู้จะไปไหน พี่เขาก็เลยอาสามาส่ง ฉันก็เนี่ยเลี้ยงข้าวขอบคุณพี่เขา
หืม ใจพระ
เออ นี่แล้วงานแกเป็นไงอะทำไมไปนานจัง
หืมแกก็บอสฉันนะแกก็รู้ว่าเรื่องเยอะขนาดไหนนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้เดือนหน้าฉันว่าจะโหวตออกแล้วเนี่ย
จัดการ เฮ้ย อะไรอะ
อ๋อทีเด็ดพิษณุโลกเลยนะแก
ทำอะไรกันอะ
แกจะลองปะล่ะ
ลองได้เหรอ
ลองได้สิ ลองปะล่ะเดี๋ยวฉันจัดให้
ไปดิ
ไป
เลอะไปหมดเลยอ่ะ
แกอย่างนี้แหละมือใหม่
หน้าฉันพองปะ
ไม่พองหรอกแกก็มาบ่อยสิแกจะได้รับได้
ไม่เอาแล้ว
เอางี้เดี๋ยวฉันพาแกไปฟั เพลงเขาเพราะกว่าขวัญอีกอ่ะ ไหนอะ เอาน่ะเดี๋ยวก็รู้
วันแจ่มใส ฟ้าเปิดใจให้เราครั้งใหม่ วันสดใส มีแต่เราเพียงสอง คิดจะหยุดเวลา หากฉันทำได้ สิ่งที่ขอ ให้เธอหมดหัวใจ ให้เธอหมดหัวใจ โอ้โห
เดี๋ยวฉันมานะแก
ความรักถ้ามันเกิดขึ้นกับลูกแล้วแล้วก็ มันจะช่วยต่อลมหายใจให้เรามีความหวัง และถ้าความหวังมันเกิดขึ้นแล้ว มันจะเป็นแรงผลักดันให้เราเกิดศรัทธาลูก และถ้ามันมีศรัทธา ลูกต้องมีความเชื่อมั่น ถ้าลูกเชื่อมั่นในสิ่งใด ลูกต้องทำให้มันดีที่สุด
ว่าไงไบร์ท
เป็นไงบ้างแพท
ฉันสบายดี ตั้งแต่แกย้ายไปอยู่กรุงเทพอะเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ
ฉันเหนื่อยอะแก ฉันอยากกลับบ้านแล้วอะ
อดทนนะแก แต่ถ้าไม่ไหวอะก็กลับมาอยู่พิโลกบ้านเราก็ได้
อืมแพท ฉันต้องไปทำงานแล้วอะขอบใจมากนะแก
จ้า
วันแจ่มใส ฟ้าเปิดใจให้เราครั้งใหม่ วันสดใส มีแต่เราเพียงสอง คิดจะหยุดเวลา หากฉันทำได้ สิ่งที่ขอ ให้เธอหมดหัวใจ ให้เธอหมดหัวใจ โอ้โห